กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน สบายดี FC ทุกท่าน บ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาว หรือว่าอยู่ต่างประเทศเนาะพี่น้อง ที่เข้ามารับชมช่องสาวบัวไลในตอนนี้ พี่น้องเอ้ย นอนก็บ่ได้นอน ในเวลาตี 1 ตี 1 ครึ่งพี่น้องเอ้ย เป็นนำพ่อเจ้ยนี่แหละพี่น้องเอ้ย บอกว่าเอาควายขึ้น
สบายดีพี่น้อง
เอาควายขึ้นไปไว้อยู่เฮือน
อยู่เฮือนคือเก่า ไว้จะกินหญ้านะไส
เอาไว้อยู่เฮือน
ไว้อยู่เฮือน
ต้อนรับสมาชิกใหม่พี่น้อง
ได้บ่
โอ้ พี่น้องเอ้ย ต้อนรับ
มื้อใดละ
จักมื้อใดนะ ตอนนี้บ่ได้มานั่งเฝ้าอันควายเด้พี่น้อง มานั่งเฝ้าน้องควาย นั่งเฝ้าน้องมัน ตอนนี้ก็สะลึมสะลือหิวนอน อยากนอนตอนนี้นะก็ดี <laughs> อยากนอนแฮง มานั่งเฝ้าน้องควายพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้สิออกบ่ได้สิออก ถ้ามันนอนนะมันสิออกอยู่ดอก นี่มันบ่นอน นี่น่ะ น้องชายมาปลุกว่า มาปลุกเอื้อย ปลุกแม่เจ้ยเมื่อกี้ มาปลุกว่าอัน เอื้อย เอื้อยซั่น ควายจะออกลูก ลุกผุดขีดขึ้นมาพี่น้องจนเมื่อย ควายจะออกลูกว่าซั่น คิดว่าเว้าเล่น แล้วพอออกลูกอีหลี ตัวแม่หรือตัวเถิก
ตัวแม่
ตัวแม่ ได้ตัวแม่พี่น้องเอ้ย ต้อนรับสมาชิกใหม่พี่น้อง สิว่าแนวใดซะ นั่งเฝ้า สิมานั่งเฝ้าเบิดคืนนี่แหละบัดนี้พี่น้อง
แจ้ง
หืม
ยังแจ้ง
นี่ บอกพ่อเจ้ยว่าเอาควายขึ้นไปเทิงเด้อว่าซะ แต่เว้นดินลงว่าสิลงมาเอาควาย พัดบอกขึ้น เอ้ย เพิ่นว่าบ่ได้ดอกว่าซะ สุดท้ายมานั่งเฝ้านี่แหละนี่ นั่งเฝ้าน้องควาย จักยามใดสิได้ตัวแม่พี่น้องเอ้ย ย่างไปหาแม่เพิ่น โอ้ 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 ย่างไปหาแม่เพิ่น บ่ฮู้จักโมงสิได้ ต้องใส่บือมันหลุดเลยเด้ ລໍລຸ້ນລໍຊົມນຳກັນພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ໂຫ ບໍ່ຮູ້ຊິຈັກໂມງຊິໄດ້. ຕອນນີ້ກໍເວລາຕີ 1 ສະລຶມສະລື ຢາກນອນ. ນັ່ງເຝົ້າ.
ໄປແລ້ວມັນກໍຮອດຕູບ.
ຢ່າໃຫ້ມັນກິນມັນນຳໝາກຖົ່ວໄດ໋. ຢ່າໃຫ້ມັນກິນກົກໝາກຖົ່ວໄດ໋.
ປູກໄວ້ຂ້າງປູກ ຂ້າງປູກຕັ້ງລຸ່ມ. ກົກພິກກັນມັນກໍເບິດ ມັນພິກກັນ.
ໂອ້ຍ ຢາກນອນເລີຍພີ່ນ້ອງ. ຕາກໍຊິຫຼັບແລ້ວນີ້. ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ລຸກ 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 ລຸກ. ຢາກເອົາໄປຕູບພຸ້ນພີ່ນ້ອງ. ຢາກນອນ. ລໍລຸ້ນພີ່ນ້ອງ ລໍລຸ້ນນ້ອງຄວາຍ. ນ້ອງແລກແຫກໝານ ນ້ອງນຳໂຊກ ໄດ້ຕົວແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄວາຍນະກໍ ໂອ້ ເປັນຜູ້ຮູ້ຜູ້ດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄວາຍເພິ່ນເມື່ອຍເດ້ຫັ້ນເນາະ. ຜູ້ເຈົ້າເພິ່ນ ໝານະນະ ໝາທາງຫຼັງນະ ມັນຊິຫາຍໝາທາງຫຼັງນະ. ນ້ອງກໍເລີ່ມຊິອອກເລີຍພີ່ນ້ອງ. ເຮົາກໍມານັ່ງເຝົ້ານ້ອງຄວາຍ. ປ້າເຈີຍວ່າໃກ້ຊິອອກເລີຍພີ່ນ້ອງ. ຢອດຕະສະຈະສະລົງເລີຍ. ເດ້ ເດ້ ມັນຊິນອນບໍ່ຈັກ. ເພິ່ນເມື່ອຍ ລູກຄົນນະເພິ່ນເມື່ອຍ ເມື່ອຍແລ້ວນອນ. <laughs> ຖືຄຸຕຽມຊິໂຕ່ງ ຖືຄຸຕຽມຊິໂຕ່ງພີ່ນ້ອງ. ຕົກ ຕົກ ຕົວນີ້ຢ່າມັນຕົກຫຍ້າ. ຄັນແມ່ນນ້ອງຊາຍບໍ່ເວົ້ານະ ຄືຊິບໍ່ໄດ້ນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຢ້ານມື້ເຊົ້າພຸ້ນແຫຼະ ຄືຊິບໍ່ຮູ້ຈັກດອກ.
สิว่าแนวใดซั่นน่ะ นี่ก็ตี 1 สิฮอดตี 2 แล้วพี่น้องเอ้ย 2-3 โมง อยากนอนเด้ บ่คิดว่ามันสิได้ห้อง เพราะว่าอันเขาก็เลยให้เอาขึ้นไปพู้นเทิง มันได้เฮาก็สิได้ฮู้ ให้แน่แต่น้องชายมาเยือง ซั่นละบ่ได้กินดอกพี่น้อง น้องก็ดี จักมานำหยังกันนี่ฮะ
อุปกรณ์
อุปกรณ์สิอัน สิโต่งอันน้อง ไปเลย กำลังยาวออกเลย ยาวออก ยาวออกเลยพี่น้องเอ้ย เอาน้ำมา พี่จะเอาน้ำมาให้กิน ยาวออก ยาวออกเลยเฮ้ย <laughs> เด้ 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 สิออกเลยพี่น้อง ใกล้ละ ใกล้ละ ยังพอเจอไปเยืองพี่น้องเอ้ย พอเจอยังไปเยือง เยืองไปทางอื่นเลย น้องสิออกเลยพี่น้องเอ้ย จังสิดี มันสิออกเลยพี่น้อง ใกล้แล้ว ถือว่ามันก็ได้เฮิงเติบแล้วได้ ก็เจอว่าคันอยากให้ เอ้ย จะออกแล้ว ออกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย มันจะออกแล้ววันนี้ ลุๆๆๆ ลงเลยเด้อ บ่ทัน บ่ทันเด้อเนาะ ผู้เจ้า ผู้เจ้าก็อยู่ อยู่ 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 โอ้ย พี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง
ຕີງ.
ຢູ່ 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 ດຳຢູ່ ຢູ່ ໄງ.
ໂອ້ຍ.
ໂອ້ຍ ຮຽບຮ້ອຍ ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ທັນຊ້ຳເອີຍ. ອອກຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ. ເຈົ້າຕ້ອງຜູກໄວ້ນີ້ເດີ້. ເຈົ້າຜູກໄວ້ນີ້ແຫຼະ ແຕ່ຕ້ອງຜູກສັ້ນ. ເອົາໃສ່ຖົງ. ໄດ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ໄດ້ແລ້ວ ໄດ້ເຕີບ. ຍັງດູ.
ກໍບໍ່ຫຼາຍປານໃດ.
ກໍບໍ່ຫຼາຍປານໃດ.
ເບິ່ງເດີ້ຜູກ.
ໄດ້ແລ້ວຮຽບຮ້ອຍ. ອັນນີ້ກໍຈັກມານຳພີ່ຈາງຫັ້ນນະ. ຊິວ່າແນວໃດຊະພີ່ນ້ອງ. ມາເຝົ້ານ້ອງງົວ. ຄືຊິແມ່ນໄດ້ແຕ່ເຫິງເລີຍ. ຕອນນີ້ກໍເວລາຕີ 1 49 ນາທີ. ນ້ອງຄວາຍພີ່ນ້ອງ ໂອ້ຍ ຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍໆ ຫາກະຄິດພໍ້. ນ້ອງຄວາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້ອງງົວ. ນ້ອງຄວາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນ້ອງຄວາຍ ບໍ່ແມ່ນນ້ອງງົວ. ຕອກຫຼັກແລ້ວກໍກ່ຽວອັນນີ້ແຫຼະ. ຢ່າໄປຜູກໃກ້ເບິ່ງເດີ້ ຢ້ານຕໍ ຢ້ານຫຍັງ. ໃຫ້ໂປະ ຜູກເດີ່ນນະກໍໄດ້ພຸ້ນ. ຢ້ານຕໍ. ບໍ່ລຸກເລີຍ ບໍ່ລຸກມັນນະ. ເຮົາກໍໄດ້ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ. ໄດ້ສະມາຊິກໃໝ່ພ້ອມ ໄດ້ມາເຝົ້ານ້ອງຄວາຍພ້ອມ. ສະມາຊິກໃໝ່ກັບໂຕແມ່ພີ່ນ້ອງ. ສີດຳຄືເກົ່າ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢາກນອນເດ້. ເຈົ້າຊິເອົາໄປໃສ? ອັນນີ້ໄດ້ແຕ່ມັນຂອງ.
อย่าลืมเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เด้อพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง อยากนอนสิพี่น้อง เฮาสิได้เมือ น้องควายก็ได้นะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์ อย่าลืมกดลูกกระดิ่งให้สาวบัวไลนำเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> สาวบัวไลผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ไปแล้วพี่น้อง สบายดีเบิดทุกผู้ทุกคน อย่าเจ็บอย่าจน เงินทองไหลมาเทมาเด้อพี่น้อง สบายดี